สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAMAGOT นะครับผม ก็ห่างหายไปนานนะครับกับรถคันนี้
ทำไมถึงหายไปครับ
ฝาโก่
โอ้
งเลย นะครับ ระบบน้ำรวนหมดล้างใหม่หมด
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ก่อนหน้านี้ผมโดนวางยา
โอ้ย
ไม่บอกแล้วกันว่าอะไรยังไงก็คือโดนวางยา ใส่น้ำเปล่าแทนหล่อเย็นแล้วเราไม่ได้เช็ค
อ้าวแย่
นะครับ
แล้วไม่บอกเขาด้วยใช่ไหม
เขาไม่บอกเราด้วย นะครับผม ก็ตอนแรกก็สงสัยว่าตอนขับรถอ่ะ ความร้อนมันจะอยู่ประมาณ แตะร้อย ร้อยนิดนิด101 102อ่ะ
จากเดิมเท่าไหร่
ปกติตอนที่รถเสร็จแล้วเนี่ย รถมันจะอยู่อุณหภูมิประมาณ96 97
ไม่ร้อย
ไม่ถึง100
โอ้
แต่คราวเนี้ย แต่ก่อนมันถึง100
ถ้าถึงร้อยก็มีคำแนะนำเลยไหม
ก็คือจุดเดือดมันสูง รถ bigbike มันสูง รถ bigbike มัน ความร้อนค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
แล้วยิ่งตัว 650F ใช่ป่ะ แม่งไม่มีตัวบอกอุณหภูมิรถ อันนี้สำคัญเราต้องหามาติด
โห
เนี่ย ที่ผมหามาติดเนี่ย
ไหนไหน
ไอตัวเนี้ยคือตัวบอกมันมีตัว
อ๋อ อ๋อตัวนี้อ๋อ
มันจะมีตัวบอกอุณหภูมิอยู่
ต้องมีนะครับต้องมี ถ้ามีหม้อน้ำต้องมีตัววัด
เนี่ย อุณหภูมิตอนนี้มันอยู่ประมาณ70 78
ถ้าไม่มีตัววัดก็ จะต้องเตรียมตัวผ่าเครื่องเพราะฝาโก่ง
ใช่ เราจะไม่รู้เลยว่าความร้อนรถมันจะผิดปกติหรือว่าปกติอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าซื้อมาติดได้ก็ซื้อมาติดดีกว่า
ถ้าความร้อนเกินร้อยต้องไปหาช่างเรียบร้อย
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา
ครับ ก็ พอตอนแรกมีอาการก่อนเลยก็คือไปออกทริป
อืม
นครนายก แล้วบิดค่อนข้างแรง
อืม
ประมาณ100 180 200อะไรอย่างเงี้ย แล้ว พอกลับมาจากทริปนั้นอะ น้ำดันออกจากรูท่อตรงเนี้ย
อะไรนะ นั่นออกจากตรงไหน ดูดิ
เนี่ยน้ำมันดันออกจากท่อตรงนี้ ท่อระบายน้ำ
อ๋อมันมาจากตัวอะไรหม้อน้ำมันระบบน้ำนะครับ
ออกมาจากท่อ
มันจะออกมาถ้าแรงดันสูง
ใช่ ก็คือจอดปุ๊บแล้วเครื่องร้อนพอเราดับเครื่อง บิดกุญแจออกเราไม่ได้ปล่อยให้พัดลมมันทำงานจนเสร็จใช่ปะ
อืม
พอบิดกุญแจปุ๊บแม่งน้ำทะลุออกเลย คือแบบที่ตกใจก็คือน้ำแม่งสีเหมือนโกโก้อะ
โอ้ น้ำดำดำ
น้ำตาล
นั่น
แบบดำ
คือน้ำเปล่านั่นคือน้ำเปล่า
ถ้าน้ำหล่อเย็นทั่วไปก็จะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีชมพูอะไรเงี้ย
เขียวเขียวฟ้าฟ้าเออเออ แล้วว่ามีสี
คราวนี้ก็ ถามช่างว่าอาการที่ผมเป็นอย่างเงี้ยมันต้องทำอะไรยังไงช่างก็เลยให้เอารถเข้ามาเช็คดูก่อน
อืม
ก็ผลสรุปก็คือฝาโก่งแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่แบบว่า ถ้าเราฝืนขับต่อไปอ่ะอาจจะลามไปถึงพวกชาร์ปละลายลูกติดก็ได้
อืม ใช่
เพราะว่าความร้อน
อันนั้นจะแพงกว่า
คราวนี้ฝาโก่ง โอ้
โดนไม่เท่าไหร่โดนไม่เท่าไหร่ฝาโก่งของ650
ขอไม่บอกแล้วกันแต่ว่าถูก
อ๋อ
แต่ไม่ถูก
อ่ะคร่าวๆคร่าวๆเอาวงกลมๆคร่าวๆนะ
แต่ว่าถูก ไม่ถึงหมื่น
เฮ้ยไม่ถึงหมื่นโอ้ยสบาย ไม่ถึงหมื่น แล้วตอนนั้นที่บอกว่าถ้าชาร์ปละลายนี่เท่าไหร่นะ ประมาณ
ที่เขา
คุยกันนี่คือคุยกัน
ที่ดูใน TikTok นะก็ประมาณ5 ถึง 6
โอเค
ถึง 7แล้วแต่ร้าน
ต่างกันหกเท่า
แล้วแต่อาการ
โอ้ อยู่ยังไงในชีวิต
นะ ก็ไปเปลี่ยนมาปุ๊บพอเปลี่ยนปุ๊บ <coughs> ด้วยความพีคเลยก็คือ
อืม
ด้วยความที่เป็นน้ำอ่ะแล้วข้างในมันเป็นสนิมใช่ไหม เชี่ยแม่งกัดเละเทะเลยข้างใน
โอ้โห
ก็คือล้างหม้อน้ำทั้งชุด
อืม
แต่หม้อน้ำนี่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะต้องเปลี่ยนอีกเพราะว่ามันผุ
อืม อ๋อหม้อน้ำผุเพราะว่ามีน้ำกลายเป็นว่าจากหล่อเย็นกลายเป็นน้ำเลยผุ
เริ่มผุแล้ว ตรงฝาหม้อน้ำเริ่มผุแล้วก็ข้อต่ออันเนี้ยที่แม่งเป็น เหมือน หล่ออลูมิเนียมหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยข้อต่อยางเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งก็ผุ
ก็คือข้อต่อยางมุมตรงนี้ไอ้ตัวนี้แหละ
เนี่ย ถ้ามองเข้าไปจะเห็น epoxy นะเห็นไหม
เห็นไหมดูดิ
เนี่ยข้าง
เอามือออกไปดิ อ๋อ
ในท่อ
วงไว้นะ เนี่ยในคลิปวงไว้อีพ็อกซี่
มันจะมี epoxy อุดๆอยู่
ขาวๆ ใช่ป่ะ
นั่นแหละก็คือ
ผมปวดหัวอยู่นะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งผุเกลือขึ้น
นี่ แค่แบบมีคนเติมหล่อจากหล่อเย็นเป็นน้ำเปล่า
อย่า
เลยเดือดร้อน
ไปหาทำนะ
นี่แค่น้ำเปล่าเนี่ยเดือดร้อนขนาดนี้
อย่าไปหาใส่น้ำเปล่านะครับผม ก็แล้วคราวเนี้ย ลามมาถึงท่อ
อืม
ก็เริ่มผุก็เลย เสริมยาง เพิ่มเข้าไป นะครับผมแล้วก็เปิดเครื่องใหม่หมดเลยคือไล่ใหม่หมดเลยไล่ทั้งระบบเลย แล้วก็พอเปิดเครื่องมาพีคไปอีกก็คือเหี้ยประเก็นไม่เหลือแล้ว
เอ้า ว่าเกณฑ์ละลายเหรอ เฮ้ยมันร้อนขนาดนั้นเลยนะ
ประเก็นคือไม่เหลือแล้ว เหลือแต่คราบกาว
บล็อก
ประเก็น
บล็อกเครื่องจะหลุดแล้ว
ก็มันก็เลยมีอาการน้ำมันเครื่องซึมอะไรด้วยนะครับ
อืม
แต่พอลองเช็คชาร์ปดูชาร์ปยังไม่เสียหายก็คือเราเจออาการปุ๊บแล้วเราส่งซ่อมเลยเราไม่ฝืนขับต่อ
อ่า ถ้าฝืนขับต่อก็เรียบร้อยครับ
แล้วก็ ไหนๆก็เปิดแล้วก็รวมถึงเช็ค คลัตช์ ก้อนคลัตช์ยังเต็มอยู่แผ่นคลัตช์ยังเต็มอยู่ นะครับก็ถือว่าสภาพเครื่องก็ยังโอเคนะครับแต่พอทำได้สักพักหนึ่งแล้วช่วงเดือนแรกๆทำได้สักพักหนึ่งไม่จบยังมีดันอยู่อีก
เกิดอะไรขึ้นทำไมมันดัน
ก็เนี่ยพวกที่มันผุพวกนี้แหละมันทำให้อากาศ
อ๋อก็คือตอนแรกช่างไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันผูกข้างใน
ใช่มันเลยทำให้อากาศเข้า
ช่างก็เลยต้องส่งอีกรอบ
รถ ใช่ก็เลยต้องเปิดเครื่องอีกรอบนึง
อ๋อ
เปิดเครื่องหลายรอบอยู่อะทั้งปาดฝาใหม่ทั้งอะไรใหม่นะครับ
หยาบอยู่นะ อืม นี่แค่เติมน้ำเปล่านะหยาบขนาดนี้
ใช่
ดูฝากทุกคนนะครับพยายามเติมหล่อเย็นนะ
ใช่ แล้วคราวนี้พีคจัดก็คือตอนเอาเครื่องลงไอ้เหี้ยหูยึดเครื่องแตก
ฮะ ตรงไหนตรงไหน
นี่
ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
รอยเชื่อมเนี่ย
เดี๋ยว ธรรมก๊อตจะวงไว้นะครับอยู่ตรงหลังจากโอลิงนะ
ด้วยความที่อย่างที่ท่านผู้ชมได้รู้นะว่าผมมาซื้อมือสองมาต่อจากพี่ชายแล้วพี่ชายผมเคยเกิดอุบัติเหตุมาโดนชน แล้วคราวเนี้ยเขาไปตั้งวาล์วก็โดนวางงาน ซ่อมเครื่องก็โดนวางงานขนาดชุดสียังโดนวางงานเลย เนี่ยเห็นไหม
ไหนตรงไหน ของง้างอ๋อ
สีเดิมมันคือสีแดงนะ
สีแดงเหรอ
เนี่ยสีเดิมคือสีแดง
โอ้มีจุดคราบแดงๆด้วย
แต่ช่างที่พี่ผมไปเคลมอ่ะเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนให้ใหม่หมด แต่ ทำไมมันมีสีแดงก็คือเอาสีชุดสีเก่าแหละมาพ่นสี
ข้างใน ชุดสีแดงตัวสีแดงของตัวสีแดงแฟริ่งตัวสีแดงมา
ใช่ นะครับก็คือโดนวางงานมาแล้วก็
โอ้
วาล์วห่างด้วย
ฝากสำหรับคนที่จะขับ bigbike นะครับพยายามหาช่างที่แบบมีประสบการณ์
หาช่างดีๆ
แล้วก็ช่างที่ไว้ใจได้
ก็แล้วบดวาล์วใหม่ด้วย บดวาล์วใหม่ตั้งวาล์วใหม่ด้วยเพราะว่าวาล์วที่เขาตั้งมาไม่ดีมันทำให้รอบไม่คงที่
มีผล
รอบไม่คงที่ก็คือรถเวลาสตาร์ทแล้วมันแบบปุ๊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 บเหมือนเราจูนมาจูนเดินหอบ
แต่ไม่ได้จูน
แต่รถเราไม่ได้จูนรถเราเดิมนะครับผมแล้วก็มันจะกินน้ำมัน
อ้าวชิบหายเลย
มันกินน้ำมันเพิ่มขึ้นอ่ะ ก็คือการกินน้ำมันของมันไม่คงที่ นะครับผมแล้วก็การจุดระเบิดก็ไม่คงที่ ก็คือเปลี่ยนยกเซตใหม่เลยในราคาที่ไม่ถึงหมื่น
เฮ้ย
นะครับ
นี่ทำเยอะนะมันไม่ได้ทำน้อยๆนะตอนแรกนึกว่าทำแค่หม้อน้ำเลย
ทำเยอะมาก แล้วก็รวมถึงล้างอ่างด้วยนะ ล้างอ่างหมดเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ใช่ไหม
เปลี่ยนกรอง
อ่างไปล้างอ่างที่ไหน
ฮะ
ไปล้างอ่างที่ไหนมา
ล้างอ่างกับช่างอ่านเหมือนกัน
อ๋อ
ร้าน
นึกว่าไปพวกโพไซดอนเลยไปล้างอ่าง
โอ้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ่ะ
อันนั้นล้างหม้อ
อ๋อล้างหม้อ
นะฮะ ก็ เนี่ยก็โดยรวมประมาณนี้นะครับแล้วก็ ก็
มีอะไรให้ดู
เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับก็กว่าจะได้รถก็รวมเวลาประมาณ2 เดือนกับอีก 2 เดือนกับอีก 2-3 วัน นะครับก็คือรถคันนี้เก็บจบใหม่หมดเลย นะครับก็เหมือนกับการเรา service ใหญ่อะ คือการที่เราได้รถมือสองมาเราก็ต้องเปลี่ยนของเหลวใหม่หมดใช่ป่ะ
ใช่
แต่คราวเนี้ย คุณต้องล้างอ่างด้วย แล้วก็เช็คระบบหม้อน้ำถ้าทางที่ดีก็คือไล่ของเหลวออกให้หมดรวมแม้กระทั่ง
น้ำมันเครื่อง
น้ำในหม้อน้ำด้วย นะครับผมล้างออกให้หมด แล้วก็เติมใส่ใหม่
อ่ะ
ก็คันนี้ก็จบไปไม่ถึงหมื่นนะครับก็ ถือว่าทำชุดใหญ่เลยนะครับวาล์ว น้ำไล่ระบบน้ำใหม่อะไรใหม่หมดแล้วก็ยิบย่อยเล็กๆน้อยๆช่างแถมให้หมดนะครับ น้ำมันเบรกยังเปลี่ยนให้ใหม่เลย นะครับผมก็เบ็ดเสร็จนะครับจะบอกพิกัดร้านลับนะครับผม อยู่ในคลอง3นะครับผมปทุมธานีนะฮะ
อยู่หน้าพฤกษา46
หน้าพฤกษา 46แล้วก็อยู่หน้าพฤกษา
ทับ 1
C ด้วยจริงๆอยู่พฤกษา C แต่หลังสุดท้ายแต่ถัดไปก็คือหมู่บ้าน46แล้ว ก็คือร้านอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านเลยติดกับคลองเลยนะครับ
แอบนิดนึงแอบนิดนึง
ร้านช่างอั๋นนะครับ search ใน Google ก็เจอนะฮะนี่ร้านนี้แต่ว่าเราต้องให้เวลาช่างเขานิดนึงนะครับเพราะว่า ด้วยความที่อย่างที่ผมบอกคันนี้คือทำ2 เดือนถ้าเป็นร้านแบบ bigbike โดยเฉพาะ ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้ แต่ร้านนี้ทำ bigbike เหมือนกันแต่ว่าร้านค่อนข้างจะมีลูกค้ามาหน้าร้านเยอะแล้วก็สัญจรเยอะ นะครับ
เขาทำรถเล็กด้วยแหละมั้ง
ขาจรก็เยอะ แล้วก็ด้วยความที่เขาทำรถเล็ก แล้วเขาทำค่อนข้างดีลูกค้าเลยเยอะ เราก็ต้องให้เวลาเขาเพราะว่าเขามี คนงานก็ประมาณ3 คน 2 คนก็เป็นเหมือนแบบหลานเขานะครับผมเราก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงอย่าไปเร่งช่าง ก็
ถ้าพูดตรงๆก็คือ bigbike เร่งช่างแล้วรถพังไม่ดี
ก็คือทำให้จบดีกว่า
ต้องปล่อย
นะครับ
ช่างครับ
ช่างอ่านก็คอยโทรมาอัปเดตตลอดว่า รถมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยก็ทำดีมากนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคันนี้ก็ สิ่งที่ยังไม่จบอีกอย่างหนึ่งก็คือหม้อน้ำเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับผมว่าตอนนี้เริ่มผุแล้ว ครับก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จาก100ตอนนี้อยู่ประมาณ70เหลือประมาณ 70% ก็คือไม่ค่อยดีละ ก็ก่อนออกทริปใหญ่หรือทริปเดินทางไกลก็คงต้องเปลี่ยนก่อน ไม่งั้นก็คงหม้อน้ำทะลุ นะครับ
ไปทะลุกลางทางเดี๋ยวลูกติดอีก
ใช่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ขับ bigbike อยู่นะครับ หรือว่าขับตัวนี้อยู่ก็ระวังเรื่องน้ำดันด้วยนะครับ หมั่นเช็คหมั่นดู น้ำด้วย เวลาก่อนออกทริป หรือเวลาไปทริป เราก็เช็คน้ำ
อย่างน้อยก็ต้องดู ความร้อน
แล้วที่สำคัญก็คือซื้อตัววัดอุณหภูมิ
ความร้อน
เครื่องมาด้วยนะครับ เราจะได้รู้ ว่า ตอนนี้อุณหภูมิเครื่องเราเป็นยังไง มันผิดปกติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นก็อาจจะถูก
อันนี้แบรนด์อะไรนะ
โมโตไลฟ์
โมโตลิงป่ะหรือว่าไลฟ์
ลิงหรืออะไรวะ
โมโตลิงโมโตลิงโมโตลิง
มันเบอร์ โมโตลิง
นะครับก็จะเป็นแบรนด์แพงนิดนึง
ตัวนี้ก็ประมาณ หลักพันอยู่อะนะครับ
แต่มันก็ไม่แพงหรอกถ้าเกิดเทียบกับค่าซ่อมรถเดิน
ก็ลองไปสอยกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์มาให้ผมตลอด ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ขอบคุณครับ